เราต้องได้ล้างเขา
อืม นี่พี่น้อง
ทำความสะอาดพุ่นอย่างดีพุ่นแล้วบ่ให้ขี้ดินขี้ดอนขึ้นมานำได้พุ่นแล้ว
คือ เรื่องเฮ็ดนี่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
โอ้บ่ต้องห่วงบ่ต้องถามถึงเรื่องสะอาดนะ
เออเพราะว่าเฮ็ดไป เพื่อบริโภคเด้
คือเห็นนี่แหละเนี่ย
เฮ็ดกินพี่น้อง
เออคือ
บ่ได้เฮ็ด
เพราะว่าพระเพิ่นก็ฉันก็กินบ่แม่นแต่ ไทบ้านบ่แม่นแต่แต่นั่น
เออ นี่ล่ะขั้นตอนการเฮ็ดข้าวเม่า อันนี้คือขั้นตอนมา เอาออกจากกระสอบนี่ก็ นี่กระสอบซุมนี้กระสอบข้าวที่เกี่ยวมาใหม่ๆ รถเกี่ยวเกี่ยวมาใหม่ๆแล้วก็มามา มาแล้วเพิ่นก็ล้างซาวสิ่งเจือปนออก
แล้วค่อยเอาน้ำใส่เอาเพราะว่าล้างน้ำแล้ว
อืม อืม เพิ่นล้างน้ำแล้วเพิ่นก็ปล่อยน้ำทิ้งแล้วเพิ่นก็สิปล่อยน้ำใหม่มา ตักขึ้นมาค้างไว้ ตัวนี้เพิ่นก็สิตักขึ้นมาค้างไว้ พอให้สะเด็ดน้ำปั๊บ เออ ซุมคั่วเพิ่นก็สิมาเอาไป ออกจากนี่ก็สิมาพี้บัด ความร้อนนี่แหม ย่างมาใกล้ก็บ่แรงแล้วเดะนี่ อุปกรณ์ มาแล้วก็สิมาลง มาลงหม้อ มาลงหม้อ มันสิคั่วมันสิทำงานของมันเอง จากมอเตอร์ มอเตอร์ตัวหนึ่ง มอเตอร์ตัวหนึ่ง สิคั่วได้ประมาณห้าหม้อ มอเตอร์ตัวหนึ่ง คั่วได้ประมาณห้าหม้อ ใส่ฟืน ทำความร้อนจากฟืนพี่น้อง ข้าวเม่า เฮ็ดข้าวเม่าจากบ้านกลางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านกลางใหญ่ ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ข้าว ข้าวที่เกี่ยวมาจากทุ่งนาใหม่ๆเด้อพี่น้อง บางคนก็สิว่า เอ้า ยามนี้คือสิมีข้าวเม่า นี่ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข่าเม่าก็ได้ เกี่ยวมาใหม่ๆเนี่ยเพิ่นเกี่ยวมาจากจังหวัดหนองคายเนี่ยไปหาเพิ่นซื้อมาแต่จังหวัดหนองคาย มอเตอร์ตัวนั้นก็ ลากอยู่สี่หม้อ เออ เฮ็ดจั่งใดรู้จักว่าอันหม้อใดเป็นตาเอาบ่เป็นตาเอาบัดน่ะลองบ่ โอ้ลองเอา พนักงาน พนักงานเพิ่นก็มีอยู่สี่คน คั่วมื้อนี้มื้ออื่นเขาสิได้ตำเลยพี่น้อง ไฟนี่ใช้ไฟค่อนข้างสิแรง ใช้ฟืนใช้ไฟอย่างแรง ใช้ความร้อนสูง พอคั่วได้ที่เพิ่นก็สิลองลองเอา เพิ่นใช้วิธีลองเอา ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่สิลองเข่าเม่าเป็น ลองเบิ่งว่ามันสิพอดีหรือบ่พอดี ถ้ามันสุกพอดีก็ เข่าเม่าก็ออกมางาม คันมันสุกโพดก็สิเฮ็ดให้เข่าเม่าแข็ง คันอ่อนโพดก็เป็นขี้แมว คันคั่วบ่สุกก็สิเป็นขี้แมว เป็นก้อนติดกัน อันนี้เอาให้เบิ่งขั้นตอนการคั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการคั่ว คันเพิ่นลองแล้วคันเพิ่นลองแล้วแล้วเพิ่นก็ นี่เพิ่นปูผ้าไว้นี่เพิ่นก็จะมาเบยใส่นี้ เบยใส่นี่เพื่อทำความเย็น ผ้าเป็นผืนเป็นผืนเป็นผืนเพิ่นปูไว้นี่แม่นเบิด เพื่อทำความเย็นให้ข้าวมันเย็น ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิรู้เอง ว่าวิธี เอามันอันใดมันพอเอาอันใดบ่พอเอาเพิ่นสิรู้ สำหรับหม้อนี่ก็ตัวนี้เป็น รางที่สิตักข้าวลงมานี่ใส่ปากกะต่า ปากกะต่า มันก็สิปล่อยข้าวไหลลงมาตามรางแล้วใส่ปากกะต่า พัดลมพัดลมนี่เพิ่นจะมาไว้ เป่าให้ข้าวมันเย็นเร็ว คือเฮ็ดเฮ็ดให้มันเย็นเร็วที่สุด ใช้ความใช้ลม พัดใช้ความเย็น ข้าวนี่ให้มันเย็นเร็วที่สุด ถ้ามันเย็นช้าก็สิเฮ็ดให้ข้าวสุกไปหน้า เวลาเราเทก็ได้ มื้อนี้เพิ่นคั่วมื้ออื่นเพิ่นค่อยสิตำพี่น้องคันมีโอกาสก็สิมาเอาตอนเพิ่นตำให้เบิ่งฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายฝ่ายนี้เป็นหลังจากแล้วจากมุมนั้นก็สิมามุมนี้อันนี้เป็นครกตำพี่น้องใส่เครื่องคูโบต้าใส่เครื่องยนต์คูโบต้าตำเครื่องยนต์คูโบต้าตัวหนึ่งสิตำได้สองครกนี่เครื่องหนึ่งสิตำได้สองครกอันนี้เพิ่นมีอยู่สามเครื่องสามเครื่องอีกครกคู่หนึ่งครกนี่สิเป็นคู่เป็นคู่ใส่ไม้พายนะใส่ไม้พายคนเอาเพิ่นว่าเพิ่นสิปรับปรุงให้มันเป็นไม้พายที่คนในตัวแต่ว่าช่วงนี้ยังใช้คนใช้บุคลากรจากคนใช้แรงงานจากคนคนเอาอยู่มื้อตำนี่เพิ่นใช้แรงงานอยู่ประมาณเก้าคนสิบคนเบิ่งเอาพี่น้องลงทุนไปหลายแสนคือกันแปะล้านพู้นแหละ <laughs> ถึงโรงเรียนถึงหยังก็ซุอย่างอันนี้ก็เบิ่งเอาเครื่องมือเพิ่นใช้มอเตอร์คือกันเป็นเครื่องหนีบเครื่องสีเครื่องกระเทาะแกบตัวนี้กระเทาะแกบผ่านโรงสีข้าวพี่น้องเครื่องจักรใส่คนสองคนนี่ก็ได้เบิ่งเอาโลดพี่น้องเครื่องเครื่องทุกเครื่องนี่ <laughs> จังก็ลงสีผลิตได้มื้อละตันสองตันสามตันเสยพี่น้องข้าวเม่าส่วนใหญ่เพิ่นสิใช้มอเตอร์พี่น้องเพิ่นสิใช้มอเตอร์ปั่นใส่เครื่องคูโบต้าตัวนี้ใส่เครื่องคูโบต้าอีกเครื่องหนึ่งตัวนั้นก็ใส่เครื่องคูโบต้าอีกเครื่องหนึ่งคูโบต้ารวมแล้วใส่เครื่องคูโบต้าทั้งหมดอยู่นี่ประมาณห้าเครื่องมอเตอร์นี่ <laughs> นับบ่ถ้วนมอเตอร์มอเตอร์นี่เป็นสิบพี่น้อง <laughs> เอาอันนี้เอาให้เบิ่งคร่าวๆขั้นตอนการเฮ็ดข้าวเม่าโรงเรือนข้าวเม่าพี่น้องเอ้ยผลิตเอาเงินแสนเงินล้านอีหลี <laughs> เอาคลิปนี้เอาไว้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนคลิปต่อไปว่ากันใหม่สิเป็นจั่งใดติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอ่อมื้อนี้มีโอกาสได้มาเล่นอยู่โคกเพิ่น